งั้นตอนนี้ผมจะไปเก็บกล่องนะครับ และตอนนี้ผมได้ปืนที่สุดยอด แล้วตอนนี้ผมได้ลินน้ำแสนนะ เอ้ยระเบิด อุ้ย เกือบ ผมแปลงร่างเป็นไททันคาเมล่าดีกว่า โอ้โห ซึ่งผมได้ยิงไปนะครับ กดชิปก็คือตันอันนี้ แล้วก็ เหยียบไปทีนึง กระโดด แล้วตอนนี้ผมได้ยินเสียงตัวใหญ่ อ้าว ยิงไป มันกำลังยิงอยู่ อย่าบ้าน ตอนนี้ต่อเวฟที่8แล้วนะ ตอนนี้ต่อเวฟที่8แล้วนะ ตอนนี้ต่อเวฟที่8แล้วนะครับ ตอนนี้เวฟที่8แล้วนะ ตอนนี้เวฟที่8แล้ว ตอนนี้นี่ตา ตอนนี้ผมก็ไม่เจอตัวใหม่นะ แต่เพื่อนของผมใช้ skill แล้ว แต่ผมว่าผมจะหาตัวอยู่ อ๋อ ผมเจอแล้ว ส่วนโอ้ ตำรวจมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผมได้เป็นร่างเป็นซุปเปอร์คาเมล่า ตอนนี้พี่เขามาช่วยแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนของผมแล้วปล่อยลมแสนไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ตัวนี้มันสุดยอดเลยนะ ตอนนี้ผมจะได้อัพเกรดเมื่อ เอ้ยซานเมือน อาจจะแบบอะไรสักเล็กน้อยนะ โอ้ no ผมอาจจะอันนี้สักเล็กน้อยนะเอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไปรับเป็นไททันสปีเกอร์เลยด้าน โอ้โหเพลง มันมีเพลงประจำตัวของมันด้วย ผมว่าตอนนี้ผม ยิงโอ้ว้าว ตอนนี้ก็อู้ ยิงไม่โดน ผมก็จะเต้นแล้วนะ เต้นแล้วได้ยิงมาด้วยเอา เอ้ยสไปเดอร์มันขึ้นหลัดผม ขึ้นมาได้ไงวะโดนยิงไหม ไป บินบิน โอ้เต้นด้วยอ่ะ แต่โอ้โหเพื่อนของผมจะ เต้นเต้นเต้น ตอนนี้มันก็โอเคนะ ตอนนี้ผมก็จะบินแล้วจ้า ยิงเลย เหยียบเหยียบยิงเลยดีกว่ายิง โอ้โหแล้ว ตอนนี้เราโอ้โห เอ้ยมีตัวยักษ์มาด้วยว้าว เดี๋ยวจัดการตัวเล็กก่อนนะ ตอนนี้ทีวีแมนเพื่อนผมหาย ว้าวตอนนี้เหมือนค่อนข้างดีเลยโอ้ยผมเจอใจแอนแต่มันโดนโอ้โห โดนสะเละเลยมึง ตอนนี้ผมได้เจอ โอ้ my god เดิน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  ว้าวแล้วตอนนี้ครับ ผมจะได้ไปกดชักโครกมันเลย ถ้าในคลิปมันบางทีมันจะไม่มีเสียงนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมได้แบบ โอ้ย ผมจะยิงมันไปดี ไอตัวนี้ผมได้ยิงหรือกดมันดีวะ ผมว่าผมขอยิงนะ เฮ้ย เออ มันตายแล้ว แล้วตายตัวนึงแล้วผมได้ยิง ยิงมาด้านไหนวะเนี่ย แล้วผมก็เดินไปช่วย อ่ะ แล้วผมได้ยิงมัน แล้วมันจะ I'm dead เลย ตอนนี้มันแต่ผมจะเต้นดีว่ะ อืมอืม อืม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 โอ้ผมเจอ angel ผมต้องรีบไปฆ่ามัน ตาย เฮ้ย มันตายได้ไงอ่ะ เหยียบ เออ ตอนยิง เอาเพื่อนผม dead ไปแล้ว อะไรอันเหลือผม ผมมาคือตัวดีเว้ย ผมจะยิงมัน มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย ตาย ตายไปซะ เตันเตัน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  โอ้โห โหซึ่งตอนนี้ผมเจอ Holy แล้วนะ ผมจะเรียกมันว่า Angel แล้วนะ ยิงมันเลย โอ้เพื่อนผม dead ติดแล้ว ผมจะยิงมาดิ เต้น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  โอ้มันมาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมมันมาแล้วผมต้องรีบฆ่ามันกดมันเลย เอ้ยเหลือสองตัว แล้วผมจะบินขึ้นไปยิงสองตัว แล้วผมจะเสกจีต้าแชทเอ้ยหรือไททันทอมิล่านั่นแหละ แล้วเพื่อนผมอยู่ไหนวะจำเอาอันเมื่อกี้ไม่ใช่อะ แล้วตอนนี้นะ ตอนนี้ผมจะได้กดชักโครกมันเพราะผมหมั่นไส้มัน เอ้ยไม่กดสติดี เอ้ย ต่อไปนะตัวนี้ กด ว้าว โอ้ นี่มันเวฟ20ว้าว ตึนตึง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  ผมจะได้แบบ ผมจะยิงมันนะ โอ้ คาเมล่าอิเตอร์ คาเมล่าโดนควบคุมเหรอ เราต้องช่วยเขานะ โอเคงั้นผมจะช่วยเขาให้ได้ โอ้ เหมือนจะมีรถเก็ตอ้าวตาย แต่ไม่น่ามีนะ ผมจะบินมา ผมเจอตัวใหญ่ ผมจะได้บินไปกดชักโครกมัน แล้วโอ้โหจีต้าแชทเหมือนตอนนี้ตอนนั้นนี้โดนสัตว์คุมโดนลา ตึนตึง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 ตึน ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้รู้สึก ผมจะโดดแล้วผมได้ยิง ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับ โอ้ ว้าว ยิง เอ้ย ตัวนี้ ไอตัวนี้ยิงหรือกดชักโครกมันดีวะ เอา กดแล้วกัน กดละกัน กด อู้หู โว้ ตอน ตอน ยิง ใกล้จะถึงจีเหลี่ยมแล้วนะ ตอนเนี้ยใกล้จะถึงจีเหลี่ยมแล้วล่ะ ช่องเราไม่เรียกจีแมนนะ ช่องเราเรียกจีเหลี่ยมนะ จีเหลี่ยมเพราะมันเคยเหลี่ยมไททันคาเมล่าในซีรีส์ Skibidi Toilet ผมก็เลยเรียกมันจีเหลี่ยมอะ ซึ่งตอนนี้เวฟ 23 แล้วนะ ใกล้จะเวฟ 24 แล้ว ใกล้จะเจอจีเหลี่ยมแล้วนะ ผมใกล้จะเจอจีเหลี่ยมแล้วนะคุณผู้ชม โอ้ โอ้ ว้าว ผมเจอจีเหลี่ยมแล้วคุณผู้ชม ตาย